สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะจุดธูปลาวพัฒนากันในค่ำคืนนี้เย็นนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะได้ไปซื้อกันให้ทันนะ สวัสดีแปดสิบคนดูนะคะหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอกันนะคะนำเสื่อนำศาสตร์มาปูรอกันแล้วนะคะเพื่อที่จะดูการแสดงการจุดธูปนะคะลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ เออ กดแชร์เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ รอบที่แล้วเรามาศูนย์มาบนมาล่างนะจ๊ะ รอบที่แล้วศูนย์เรามาบนมาล่างนะจ๊ะเราว่าไม่ได้นะจ๊ะเออรอบนี้ก็คือ <coughs> ไอก่อนนะคะ เออเป็นการไอเปิดทางค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะไอเพื่อบิวตัวเองนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเออ หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอกันนะคะว่าธูปองค์ปู่องค์ย่าจะมาหรือเปล่านะคะมาแน่นอนค่ะเพราะว่าวันนี้ก็คืออยากจะให้ทุกคนได้นำไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคกันนะคะอืม เดี๋ยวขออนุญาตจุดอีกสักนิดนึงนะคะทุกคน ธูปของเราอาจจะแบบว่า มันจะมีความจืดสักนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ ใครอยากได้ลาวพัฒนาใบเต็มนะคะ ใครอยากได้ลาวพัฒนาใบเต็มลิงก์ด้านล่างเข้าไปรับได้เลยนะคะทุกคนค่ะ เข้าไปรับลาวพัฒนาใบเต็มได้เลยนะคะ ทุกคนพิมพ์ว่าอย่างนี้พิมพ์ว่าศูนย์รวย จะมีศูนย์อะไรบ้างไปเอาลิงก์ด้านล่างเร็วๆเลยทุกคนค่ะขอลาวใบเต็ม เข้าไปอยู่ในกลุ่มกันเร็วๆทุกคน วันนี้มีศูนย์อีกแน่นอนนะคะแต่จะเป็นศูนย์อะไรทุกคนลิงก์ด้านล่างไปเอาเลย เพราะเปิดหน้าไลฟ์สดอาจจะยากนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ เข้าไปเอาศูนย์นะคะศูนย์ใบเต็มของเรา จุดธูปอะไรครับนะฮะจุดธูปลาวพัฒนาค่ะคุณโอนะคะอยู่ด้วยกันจนจะแก่จะเฒ่าอยู่แล้วนะคะยังไม่รู้อีกนะคะว่าช่วงเวลานี้จุดธูปอะไรนะคะ <laughs> ศูนย์ค่ะทุกคนค่ะอ่ะพิมพ์ว่าศูนย์รวยมา วันนี้ยังไงก็ได้เดี๋ยวพาทุกคนบวกเหมือนวันจันทร์แน่นอน อยู่ด้วยกันจนจะปลดเกษียณแล้วนะคะเออยังไม่รู้เรื่องอีกนะคะเออ อ่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะพิมพ์ว่าศูนย์มาทุกคนนะคะศูนย์รวย นะคะลิงก์ด้านล่างไปเอาเลย ให้แค่ หนึ่งร้อยคนรับเข้ากลุ่มเริ่มเลยค่ะลิงก์ด้านล่างตอนนี้คนดูเก้าร้อยคนดูหนึ่งพันคนแล้ว ตอนนี้คนดูหนึ่งพันคนแล้วนะคะ วันนี้มีศูนย์จะมีศูนย์อะไรบ้างเริ่มเลยค่ะไปเอาเลย มีใครเพิ่มหรือยังคะสวัสดีด้วยนะคะรวยรวยรวยนะคะรวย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 นะคะทุกคนให้พิมพ์แบบนี้นะ นะคะให้พิมพ์เป๊ะๆเลยนะคะเราจะมีเราจะได้รวยด้วยกันนะคะ
ตอนนั้นให้พิมพ์อะไรนะ
วันนี้ต้องให้พิมพ์นี้นะคะต้องพิมพ์ให้ครบด้วยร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 วยอ่ะทุกคนช่วยกันพิมพ์นะคะทุกคนค่ะรวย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 มันต้องสะกดให้ถูกนะคะเออ
สามตาเราโดนใจ
ฮะ
ผมเทียบสามตาเราโดนใจ
เออแล้วก็ต่อด้วยอมเทพสามตาแล้วมาโดนใจนะคะเออแล้วก็ให้พิมพ์คำว่ารวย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 นะคะโอเคมันจะเป็น feel นี้นะคะถ้าใครพิมพ์ไม่ครบนี่คือคือไม่ได้นะคะต้องพิมพ์ไม่ครบเท่านั้นนะคะ
มีคนให้ดาวด้วย
<laughs> อุ้ยมีคนให้ดาวสามสิบดวงนะคะเออมาแล้วดาวลูกไก่หนึ่งนะคะเออ ดาวลูกไก่มีกี่ดวงนะ
เจ็ดดวง
มีเจ็ดดวงนะคะเอออันนี้น่าจะเป็นทางช้างเผือกนะคะ
ทางไปนาหรือเปล่าคะ
<laughs> จะเปิดหน้าไลฟ์สดแล้วนะเออ เร็วๆทุกคนค่ะ วันนี้มีศูนย์นะคะทุกคน เลขเจ็ดมาแล้วทุกคนค่ะ รอบนี้จะฟันอะไรก็ไปดูกันฟันฟันฟันศูนย์เหมือนเดิมแหละแต่ว่าศูนย์มันจะเป็นศูนย์อะไร นะคะ ศูนย์มันจะเป็นศูนย์อะไรก็ไปดูกัน นะคะว่ามันจะเป็นศูนย์อะไร เดี๋ยวน้องแอดมินเขาส่งลิงก์กลุ่มให้นะทุกคนนะคะ นะคะวิเจ็ดหกสวยมากเลยอ่ะ ทูบแตกนะวันนี้ขอให้สามตัวแตกนะคะขอให้เลขขอให้ลาวมากู้หน้ากู้ตานะคะสักสี่งวดติดเนาะ ขอให้ลาวมากู้หน้ากู้ตารัฐบาลไทยให้หน่อยเออ สักสี่ห้างวดติดเนี่ยก็ยังดีเออ ไม่ได้ดังหวยไทยก็ขอให้ดังหวยลาวไว้ตรงนี้ เออนะคะ เดี๋ยวคนจะลืมก่อนนะคะคนจะภาพจำแล้วขี้วัวขี้ควายบ้างอะไรบ้างนะเดี๋ยวคนจะจำไปภาพนั้นแล้ว มีใครยังรักกันอยู่ไหมคะ แต่ละคนเออภาพจำเออปลาร้าบ้างอะไรบ้างนะคะทุกคน แต่ละคนนะไปเจอ เอฟ ซี ข้างนอกเนี่ยไปเจอแบบแฟนเพจข้างนอกเนี่ยนะไม่มีใครถามไม่มีใครถามหาตัวเลขแล้ว ถามหาแต่กินปลาร้า ปลาร้าหมดหรือยังเสียดายปลาร้า ขี้วัวขี้ควายมีแต่คนถามเหมือนกันเลยเออนะครับ ขอให้เลขอ่าทูบอ่าขอให้เลขลาวมากู้หน้ากู้ตานะเออ สักสี่ห้างวดติดนะจะได้ดังดังเปรี้ยงๆไปนะฮะเออ ไทยก็ไม่งอแล้วนะคะงอเออเอาลาวอย่างเดียวนะทุกวันนี้ ลาวมันกู้หน้ากู้ตาได้อยู่นะคะงวดที่แล้วบนล้าง นะคะ อ่าทุกคนนะคะขอยัดนับถอยหลังนะจะปิดลิงก์กลุ่มนะจ๊ะ รักจ้าขอบพระคุณมากมายนะคะ
งวดต่อไปลาดอะไรดีคะอาจารย์
ลาดหน้าค่ะ <laughs> ลาดอะไรคะลาดหน้าค่ะนะฮะเออ งวดต่อไปแล้วลาดน้ำกรดเอาไปได้นะคะงวดต่อไปเอาขี้ไก่ไหม
พี่ไก่ปูนะคะ
เออ เราจะเอาขี้ไก่โปไหมนะฮะ น้องจะพาไป ล่องสุ่มไก่นะคะเล้าไก่ขี้ไก่โปนะฮะ หรือเราจะจับเอ่อปลาหมอคางดำดี
มุดคลองจับปลาหมอคางดำ
สามพันสามร้อยคนดูสวัสดีด้วยนะคะทุกคนเพิ่มก่อนขอพลังในการเพิ่มก่อนเดี๋ยวจะเปิดแนวทางให้ดูกันแล้วแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งออกไปนะคะเดี๋ยวเปิดแนวทางก่อนนะชอบหกเจ็ดหนึ่งใช่ไหมเจ็ดหกหนึ่งใช่ไหม เอาบ่อโคลนได้ไหมได้เลยนะคะบ่อโคลน ลาวพัฒนาวันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของเลขศูนย์ ลาวพัฒนาจะเป็นศูนย์นะคะจะเป็นศูนย์อะไรบ้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อู้เจ็ดหกหนึ่งสวยจัง เจ็ดหกหนึ่งสวยมาก แต่ของฉันจะเป็นอันนี้นะจ๊ะ แคปหน้าจอ ศูนย์แปดสามเก้า ศูนย์แปดสามเก้าค่ะ วันนี้มีศูนย์นะจ๊ะ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้ากับเก้าสามปิดรับแล้วค่ะเอ้าเหรอ เร็วๆทุกคนนะคะศูนย์แปดสามเก้านะคะตัววินของเราวันนี้นะคะ ติดลบสองนะคะนับถอยหลังแล้วนะคะ เออติดลบสามนะคะเร็วๆโอเคอ่ะทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันนี้ขอให้เป็นวันของเราอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งนะคะใครที่ถูก หวยลาววันจันทร์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่ถ้าใครใครที่ถูกเยอะก็อย่าลืมโอนมาให้ใจด้วยนะขอค่ากาแฟสักเออร้อยแก้วนะคะต้องการกาแฟด่วนเลยนะคะประมาณร้อยแก้วนะ นะคะเออ ให้เข้าเก้ารอบเออให้หลุดเก้ารอบรอบที่สิบเข้านะคะขอค่ากาแฟเลยนะคะเออเพราะว่าเราจะเป็นสายนี้อยู่แล้วนะคะเออ ให้หลุดเก้ารอบรอบที่สิบเข้านะคะ ขอค่ากาแฟด่วนเลยนะคะเออง่วงนอนมาทันทีเลย <laughs> โอเคทุกคนไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ